สวัสดีนะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วางเว้นจากงานนะครับอ้าววางเว้นจาก ดนตรีมาพบกับกิจกรรมยามว่าง กันอีกนะครับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก อพอดีว่า ไม่ได้ดูแลรายวันนะครับวันนี้จะมาทำการ กรีดยอดนะครับกรีดการ อ่า กรีดยอดกรีดการกันนะครับเพราะว่าหลายวันแล้วไม่ได้กรีดมันก็ ขึ้นมา พอสมควรแล้วครับ ต้องกรีดเรื่อยๆนะครับ อ่า อันนี้แบบ การกรีดนี่ก็ มันจะทำให้ แผลได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า ยอดที่แตกออกมานี่ถ้าเราไม่กรีดนี่มันจะสูง มันจะสูงไปตามธรรมชาติของมันนะครับซึ่งการทำให้แผลเราก็มากรีดมันครับเพื่อให้ยอดที่ออกมา มันได้แตกตัวออกมาอันพอบานปุ๊บเอ่อมันจะ ต่ำแล้วก็เตีย โดยอัตโนมัติเลยนะครับการกรีดนี่สำคัญครับต้องขยันกรีดบ่อยๆนะครับ มาดูต้นที่ว่าเหมาะสมแก่การกรีดนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ดูแลมันนะครับ สักพักหนึ่งแล้วนะครับทิ้งไว้นะครับอันนี้นะครับ ที่เราต้องกรีดก็มี ช่วงยอดนะครับอ่านี่ช่วงยอดมันจะ แทงขึ้นสูงแล้วนะครับนี่คือเราต้องมากรีดครับ กรีดเพื่อให้ใบมันแยกออกไอ้ตัวยอดมันที่ ที่ขึ้นมานี่แยกออกเร็วๆนะครับพอแยกออกมันจะ อ่าแคละ ตามธรรมชาติครับอย่างนี้ลักษณะต้นที่ว่า อ่าขึ้นสูงแล้วนะครับอ่านี่ตามการ กรีดนะครับเดี๋ยวตอนอื่นเหมือนกันครับกรีดได้หมดต้นแล้วนะครับ อ่ากรีดได้นี่ตอนนี้ก็ ใบเต็มหมากนะครับอ่านี่ใบเต็มหมาก อ่าตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับอ่า อ่าด้านในนี้นะครับด้านในนี้ ใบเต็มหมากครับ ใบเต็มหมากนี่พร้อมจะลงทางนะครับตอนนี้ อ่านี่ มือมีดคิดดีๆนะครับระวังมือด้วยนะครับมือมีด ข้อดีของการกรีดนะครับจะทำให้ต้นมันแผลนะครับใบมันจัก อ่าแทนที่ว่ามันจะ ขึ้นสูงมันจะต่ำนะครับมันจะบานออกทันทีนะครับยอดมัน ตอนนี้ตอนนี้กรีดการอยู่นะครับการ ได้ไหมการฟังกันเดี๋ยวเราหั่นหั่นหั่นตีรอยกรีดแล้วอ่า ดูนะครับรอยกรีดแล้วนะครับ อ่าพอเรากรีดนี่การมันจะ อยู่ที่เรากรีดนะครับว่าเราต้องการการขนาดไหนเรากรีดได้นะครับ อ่านี่นะครับรอยตอนนี้รอยกรีดออกไปนะครับแต่งเพื่อให้มันเป็นเป็นลำของการสวยนะครับต่อเท่ากันนะครับอ่า อันนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ อ่านี่นะครับตอนนี้ก็ กรีดเสร็จแล้วนะครับ อ่า อันนี้นะครับยอดด้านใน เอ่อคือตัวนี้ปกกรีดปุ๊บยอดด้านในตัวนี้ ต่อไปมันก็จะออกมา ออกมาบานบานโดยอัตโนมัติครับพอเรากรีดออกไปมันไม่มีอะไรดักอยู่มันก็ออกมา พอออกมาปุ๊บทีนี้มันก็ จะเหมือน ใบปกนี้ครับ มันไม่สูงนะครับมันไม่ขึ้นสูงมันจะแคลอัตโนมัติ แต่ถ้าเราไม่กรีดมันก็จะ แทงขึ้นสูงไปตามธรรมชาติของมันนะครับ อ่านี่ที่ อันนี้ที่กรีดเสร็จแล้วนะครับตอนนี้นะครับ อ่า อันนี้อีกอีกด้านด้านล่างนะครับ อ่า เหมือนส่วนตัวการนี่เราก็กรีดแต่งนะครับไอ้ดูแบบ อ่าสวยงามนะครับตัวการ อ่ามาดูอีกตอนนะครับอ่าตอนนี้ตอนสี่เรื่องนะครับครับเดี๋ยวเราจะทำการกรีดยอดนี้นะครับ อ่าใบเต็มหมากตอนนี้สวยมากครับ นี่ตุกตอนนี้คือพร้อมลงกระถางแล้วนะครับ อ่าพร้อมซื้อกระถางมาลง อ่าเดี๋ยวมาทำการกรีดกันครับ ยอดตัวนี้ครับ
เส้นเหล็กคือ เส้นสีข้าวไปตั้งไว้ให้มันเด็ด
ขั้นตอนนี้ต้อง มือเบาๆนะครับแนะนำมาต้องมือเบามากใจเย็นนะครับ นี่เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึงนะครับลูกคราวนี้นะครับเราต้องใช้สมาธิ
บอกว่าฉันก็ได้
สมาธิสำคัญครับ มือต้องเบานะครับ
ฉันว่างเลย
ใจเย็นๆคนใจร้อนนี่ ทำยากสักนิดนะครับ
ว่า คือไปว่าไอ้
ต้องขยันกรีดนะครับเพราะว่ายอดมันจะแตกออกมาเรื่อยๆเราก็ พยายามกรีดถ้าอยากให้มันแผลไอ้ใบมันบานออกมานะครับ พลาวนี่ยอดมันจะออกมาเร็วมากนะครับ มันจะแทงยอดเร็ว อาทิตย์ละหนึ่งครั้งครับถ้าว่าดีนะครับสวยมากอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ได้กรีดสัก ทีนะครับแต่เนียนรู้สึกว่าจะเกินมาเลยครับเพราะไม่มีเวลากรีดครับ วันนี้ยุ่งงานมั่งอะไรมั่งนะครับไม่ได้กรีดครับ อืม
ที่ ไม่บ้าเลย
อ่าเห็นยอดยังครับ อ่า นี่เราฟาดตัดผ่านกลองนะครับใจเย็นนะครับอย่ามือนะ อ่านี่เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ อ่าเหล่าสีเหลืองนะครับ กรีดกรีดเสร็จแล้วนะครับอ่า ยอดตัวนี้นะครับเรียกยอดตัวนี้เสร็จแล้วนะครับอ่า ต่อไปก็ อ่าเรียงไปเลยครับรอใบนี้มันก็จะบานออกอัตโนมัติครับมันจะบานออกมา อ่ามันจะไม่สูงเลยนะครับมันจะบาน นี่คือข้อดีของการกรีดนะครับต่อไปก็ลงทางไหนเลยครับตอนนี้ รากเต็มนะครับ ลูกก็คัดไว้แล้วนะครับ ลูกก็คัดไว้แล้ว พร้อมลงกระถางครับตอนนี้สำหรับตอนนี้ อ่า